ด
จะไปกินจะไปตัวเอาไอ้เหี้ยตรงหน้าแม่ง จะไปขีด
ครับเอาไปไปครับเอาไปไม่หยุดเลยครับ วัด
โอ้กัดจริงด้วยยังว่าอยู่ด้วยครับ
จริงด้วยกูว่าแล้วไง
อยู่ด้วยครับผมอยู่ครับหมุนกล้องหน่อย
อยู่ด้วยหมุนหมุนกล้องหมุนกล้องไม่ใช่ปลากัดเดียวล่ม แน่น้ำแน่เหี้ยตก ไม่นานละมึงโทรกลับมา
เต็มตา
โอ้ยลืม ที่ฝุ่น กล้องใครวะ นี่กูร้องเพลงนี่แหละไม่นานโทรกลับมานี่แหละแล้วก็กัด ไม่กลับมาเลยเหี้ยหลุด เฮ้ยไปไหนอะปกติมันต้องตับแล้วนะ
ย้ายคน อยากออกมาใส่แม่งหน่อย
ตื่นแล้ว
ออกมาไงเจอแดด
ตื่นแล้ว เข้าช่องอีกแล้ว เฮ้ยมันตับเมื่อกี้ตัวใหญ่นะ
ใหญ่อยู่แล้วนะ
ไม่ดูอยู่เมื่อกี้ว่าตัวเมื่อกี้ กัดลูกปลาตับตีใส่แล้วใส่เลยเหี้ย
ไม่ตัวที่มันนอนในถังนอนในกระสอบอะ ตัดไม่น่าเลย เว้ยไม่น่าเผลอ
อ้าวเหี้ยบอก
กูก็แดกปลาหมอกูอยู่ดีๆอ่ะ เฮ้ยโอ้โหสายวิ่งด้วยเท่
ไม่นานแล้วมันโทรกลับมาเนี่ยได้
นั่นไง
7-8 ขีดกูบอกแล้ว7-8 ขีด7-8 ขีด
จะไปกินจะไปตัวเอาไอ้เหี้ยตรงหน้าแม่ง จะไปขีด
ได้โว้ยไหวโว้ยไหวโว้ยความไวไปต่อโว้ย กระป๋อมบีครับผม
เต็มแล้วหน้ากู เต็มเลย
โอ้ยเล็กใหญ่ได้หมดครับผมเมื่อกี้เก็บไซส์โลไป อันนี้เอาไซส์ขีดบ้างเรียกว่าปลาเล็กกัดไปติดแน่ โอเคครับ กระปอมบีครับผมเหยื่อตัวใหม่จากน้าเป็นหนึ่งครับใครจำ ไว้ใจได้ครับการันตี สุดยอดครับผมกระปอมบี มีดีกว่าที่คิด เป็นอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืน เมื่อมันโดดมา กัดผิดครับ ผิดอีกแล้วครับ ไปไปครับเอาไปไปครับ ไปอีกแล้วครับเอาไปไปครับเอาไปไปครับเอาไปไม่หยุดเลยครับ วัดแล้วครับวัดกระโดดกระเด้งเลยครับ <laughs> แต่ละตัว
ปลาใหญ่อยู่แค่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ยตายตายเวียนตะไลแก็บ ก็พอมีครับผม เล็กใหญ่ได้หมดนะครับสดชื่นนี่ครับ ตรงยาวๆวัดเอามันครับผมโอเคครับฝากผลงานด้วยครับผมเอกทอลก เอ้ยกระปอมเอกครับ <laughs> กระปอมบีกระปอมบีครับผมตัวนี้กระปอมบีครับโอ้ยพูดผิด ตัวนี้กระปอมบีครับโอเค นี่กระปอมบี ดีๆกว่าที่คิดครับผม สุดยอดครับ ใช้78 78
จะเป็นตัวโลนะ
78ตัวโล นั่งไกลตีไปถึงอีก เฮ้ยบอยนั่งนานนะวะกูว่าโดนแน่เลย
นั่งนานหรือนอนไปแล้ว
หรือนอนไปแล้วก็ไม่รู้ คือเข้ากะท้องเนี้ยท่อนเนี้ยท่อนมันจะเป็นท่อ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 นเนี้ยไปใหญ่
โอ้ตรงนั้นอ่ะใหญ่จริงพี่เอกบอยจะเชื่อเลยใหญ่จริงโอ้โหนั่งซื้อซะ มันแล้วกัดบุบแล้วกัดบุบ แต่มันกัดไม่โดน
บัวใช่ไหม และ
หลุดจากบัวก็กัดในบนน้ำเตียนก็กัดดันออกมาจากบัวแล้วกัดนอกบัวเลย แล้วกัดไม่โดน
เคาะช้าๆค่อยๆ ดูมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้วมันก็ไปนะ
เฮ้ยเป็นใหญ่ด้วยเหี้ย โอ้ยเขาลกไปขี่รถเล่นกันอยู่ได้ โอ้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่ง
โอ้เหนื่อย ฮะ
นั่งมาที่จะละนั่งไลฟ์สด
7 6 โมงพรุ่งนี้ออกปะเนี่ย ฮะ ออกปะเนี่ย
ออกครับ
มาดิ
มานี่เลยนะ
มาเช้าเลย
ใคร
สองคนอ่ะ
ฮะ
มาเปล่า
ใคร
สองคนอ่ะ
เมื่อไหร่
พรุ่งนี้
มา
เพราะไม่รู้จะไปคลองไหนอะไรตอนเนี้ยจริง กล้องอยู่ไหนวะโอ้โหกล้องกูอยู่นี่เหี้ย
ลบกันลบกัน
บอยขยับขึ้นมาหน่อยดิ
ฮะ
ขยับขึ้นมาหน่อยดิโอ้โหพอดีเลยดีกว่าเนี่ย ช่างพอดีเลยขนาดนี้ เฮ้ย
เห็นป่ะอาจารย์เว้ยกดใหม่ยัง
ไม่เห็น
เห็นไหม
เห็นแต่หัวแวบกดความหน้าลงมาหน่อย สวย ความไม่เห็นแต่คนไม่เห็นยอดปลา <laughs> เฮ้ย พี่จะทำหลุดไปเมื่อกี้ เอ้าที่กูก็ลืมเลยเมื่อกี้มันดันน้ำอย่างนี้ นั่งโม้อยู่ได้
โอ้โหนั่นดูจิบดิ
ขาดได้ไงวะเจี๊ยบ ไม่งั้น3ละ ก็ขายแค่4เอ้ย
เฮ้ย เอาเยอะเกินอ่ะ
เอา7ไงวันเนี้ย
นั่นแน่
วันนี้แบบตั้งใจแบบไม่ได้ตีอย่างอื่นเลยเนี่ย อะไรวะ
พอกูมามึง
พอเจี๊ยบมามันกัดงูเลยดูเลย
กัด
โอ้โหต้องกัดจริงด้วยยัง
จริงด้วยกูว่าแล้วไง
ว่าอยู่ด้วยครับ อยู่ด้วยครับผมอยู่
อยู่ด้วย
หมุนกล้องหน่อยหมุนกล้องหน่อย
ด้วยครับ
หมุนกล้องหน่อย
กล้อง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 
โอ้โหช็อตกัดไปอยู่ทางนู้นครับ
กระปอมบี สั่งได้กระปอมบีสั่งได้สั่งงานได้นี่เมื่อวานมันไซส์นี้เจี๊ยบ เมื่อวานมันไซส์นี้ ไม่ใช่ไซส์มึง
ไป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 ที่อื่นไป
โอ้โหไซส์เกือบโลแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
เมื่อวานมันไซส์นี้
โอ้โห
เมื่อวานมันไซส์นี้กัดเป็นกระปอมบีครับ
เดี๋ยวผ่านกล้องจัน
ไม่เห็นช็อตแน่นอนครับเพราะมันขึ้นกัดลูกปลาแล้วผมนั่งโม้กันอยู่ตีใส่เลย
เห็นปะ
ไม้เดียว จบ
รู้เรื่องโอ้โหแล้วไซส์สวยสวยมากๆเลย
บอกแล้วเมื่อวานมันไซส์นี้เจี๊ยบ
ขึ้นไปส่งเหยื่อก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
ลม นั่งเฝ้าครับดูครับ ไม่ใช่ปลากัดดีล่ม
นั่งอะไรนะครับนั่งหลบแดดกัน
ที่นั่งเฝ้ากันเนี่ยไม่ใช่ปลากัดดีก็ล่ม
ดันพี่เจี๊ยบมาดิดูดันพี่เจี๊ยบมาดิ ดันจานมาดิ
กัดดีจริงครับคลองนี้สุดๆอะ แล้วกัดแม่งแต่กระปอมบีด้วยนะเฉาลุก
สั่งได้จริงครับกระป๋อมบีเนี่ย
เกือบโลครับไอ้นี่
โอ้ไม่พอลูกปลา
สั่งกัดเลยครับขึ้นกัดลูกปลาแล้วตีใส่ ไม่เห็นช็อตกัดแน่นอนน่าจะเห็นแต่ช็อตเท่ๆถอดวัดอะไอ้เชี่ย โอเคฝากผลงานด้วย จะลุยกันต่อนั่งเฝ้าอยู่
ปลาไข่
ล่ม ไม่ใช่ปลากัดดีขนาดหรอก กระปอมบีครับผมเหยื่อตัวใหม่จากค่ายจำบายน้าเป็นหนึ่ง
ครับ
สุดยอดครับผม
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายนะ
เลี้ยงง่ายครับ
เชื่องจัดตัวนี้
กิฟตัวเดียวเลี้ยงได้ทั้งวัน แจ๋วงง
ไม่หลุดแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หวานลอกหวาน เฮ้ยใหญ่เฮ้ยเฮ้ย วัดมืด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลุดเฮ้ย เฮ้ยหลุดเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดเฮ้ยหลุดหลุดหลุดเฮ้ยหลุดหลุด
อัดโพดอัดโพด
ก็กัดลอกลั่นเลยเหรอ
ฮะ
กัดลอกลั่นเลยเหรอ
กัดตอกลั่นน่ะ เอามือไปกดตะปูนี่
4 โมงแล้วทำไมไม่กลับ ตีนานแล้วทำไมไม่กัด กัดผิดแล้วก็ไม่เห็นมาซ้ำ เอา ดึง ดึง
ยังไง
ดึงไปไปไปอีกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องใครโอกไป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 คุณไป
ไปไหนแล้วไม่รู้ ลงไปนอนแล้วมันจะหาย
ไปไปอีก
ฮึบ
ยังไปอยู่ยังไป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  ไปไป อีเช้าลกว่าแล้วไป
ส่งเอาอะไร
ว่าแล้วไปไปไป โอ้ยตายแล้วเขากัดกันไซส์7ไซส์8
ไม่รู้ส่งเอาอะไรไม่รู้
กระปอม อะไรวะปอมบีครับผมโอ้โหดูไซส์นี้ก็เบอร์เหลือครับ ส่งยาวๆวิ่งเรื่อยๆวิ่งตามกองเชียร์เลยครับเสียงเชียร์โอเคครับฝากผลงานด้วย กระปอมบี มีดีกว่าที่คิด สุดยอดครับผมบายน้ำเป็นหนึ่งกับผมเอกเทาลก